มากินอันยองโคราชนะครับ วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรา
อีดอก
สำหรับเราเราก็ให้สวัสดีครับทุกคนพบกับ ARMNTP อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะมากินอันยองโคราชนะคะก็ไม่ได้มากินที่นี่นานมากแล้วนะคะ วันนี้ก็จะกลับมากินสักหน่อยครับ จะดูว่ารสชาติเป็นยังไงรสชาติมันเปลี่ยนไปไหมนะ ซึ่งเราจองไว้แล้วนะครับโอเคไปทุกคนไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาถึงในร้านแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือโต๊ะที่เราจองเพื่อนไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะแตกต่างจะเหมือนอะไรแบบนี้อีกไหมนะ ซึ่งเราไม่ได้มานานมากแล้วทุกคนเป็นปีเลยนะ แต่ดูว่ามันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนนะ เออ ไปไป ไปมิ้นเธอไป <laughs> ไปจ้าโอ้ยมันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วเหรอ เลิศน้ำมันให้ตักเองอะ
ได้แต่เองได้มาแล้วนะ
เออ มันเลิศนะ มันใส่จานนี้ใช่ปะไป
อ่า ไม่อยากกินหมูอันนี้กินแล้วอร่อย
วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรา
คุณแม่มาเอง
เอาวะ
อีดอก ก็เขาจะได้รู้ไงตอนไปซื้อชุดลูกอ่ะ
มันพัก อ๋อ
เขาจะได้รู้ว่าเป็นคุณแม่ค่ะ
อ๋อ
you know เอานี้ไหมขิงดองไหม
เอาทุกอย่าง <laughs> อุ้ยมันจุยส์มากมันเลิศน้ำลายไหลแล้วเอาดีๆมันหอมอ่ะ แต่ที่ถืออยู่ตอนนี้มันหอม
โอ้ยอยากกินมาก
ไปจ้า <laughs> แกตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้ว เราก็ไปตักของตักอะไรมาเรียบร้อยเนี่ยเออคือแบบเต็มโต๊ะเลยเว้ยคือแบบมันน่ากินมากตอนนี้คือหอมไปหมดทุกอย่างเลยแต่เดี๋ยวเราจะไปชิมทีละเมนูเมนูแล้วก็มาฟาดฟันกันเลยว่าจากรสชาติที่เราเคยกินกับตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แม่กินอะไรอ่ะ กินอะไรจาจำยอนเหรอ
อร่อยมาก ใช่
เอออร่อยเหรอ อ่ะอีกสักหนึ่งแมตช์สิ อืม เลิศ แต่เดี๋ยวเราจะบริการตัดหมูให้นะทุกคน เอาจริงมันก็เป็นตำแหน่งของอาร์มทุกครั้งเวลามาที่เนี่ยเนี่ยเวลาทุกครั้งที่อาร์มมาที่อันยองนะทุกคนอาร์มจะรับบทเป็นคนตัดให้เพราะว่า ดูซีรีส์เกาหลีมาเยอะไงนางเอกซีรีส์เกาหลีแบบชอบเป็นคนตัดจัดแจงไงนี่ ดูเอาดีๆแบบมันจุยส์มากมาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมหมูกันเลยทุกคน อยากรู้เป็นยังไงเราจะเริ่มตั้งแต่สามชั้นก่อนเลยนี่ จุยจุย โอ้ยหก อืม อร่อยเหมือนเดิมเลย คิดถึงรสชาติ อีกครั้งหนึ่ง มา พร้อมไหมพี่สาวมา อืมอร่อยอร่อยรู้ถึงรสชาตินี้มาก ไปจ้ะอีกคือมันอร่อยนะ อืม อืม มาเดี๋ยวเราจะมากินปลาไข่ทุกคน เนี่ย อืม อืม
เขาเลือกตัวนี้ให้เรา
อืม อืม อร่อย ปลาไข่อร่อยมาก อืม มา คนอ้วนเขาต้องกินคำใหญ่ๆ อืม อืม หมูสามชั้นดีมากพี่เมย์ อืม อืมตอนนี้คือฉันตั้งใจกินสุดๆ เราดูเพื่อนสาวเรากิน อืม เป็นไงคะความรู้สึก
อร่อยค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะกินต่อ อันนี้คือสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุด แกงส้ม คือซุปกิมจินั่นเองแก ดูดู อืม อืมแล้วตัวเหมือนมันมีความใส ใสกว่าเดิมอะตอนเมื่อก่อนเหมือนมันข้นกว่านี้
โอ้โอ้โอ้ที่มาระวัง
อืมแต่อร่อย
พี่พูดอะไร พี่กินเหรอ
มา อืมต้องสูตรดัง เอออ่ะ สูตรไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
สูตรไม่ขึ้น ไป เออ สาวเกาหลีมาเอง มาแกฉันจะเก็บกุ้งละ จะได้แบบฉ่ำๆปังๆเฮ้ยแต่กุ้งที่นี่คือแบบมันเลิศนะตัวใหญ่มาก
ใช่
ตัวใหญ่อยู่นะ ดู
ตัวใหญ่มาก
บตบกปะ
คืออะไรอ่ะ
อย่า
คืออะไรคะ
อย่า ก็ดึกออกหน่อย มา แล้วจะมาชิมหมึกกันนะทุกคน อืมหมึกดีมากไม่เหนียว อืมหมึกดีมากไม่เหนียวเลยดูอ่า
ไหนยังไม่เห็น
อืมอืมอืมร้อนร้อน หมึกที่แบบไม่เหนียวเลย ดีดีกลางมาแกเราจะมาชิมกุ้งกันละ กุ้งแบบตัวใหญ่มากเด้งๆเลย อืม อืมอร่อยมาก กุ้งอร่อยมากไข่ไส้กรอบครั้งแรก อืม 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 ร้อน กินสักทีเถอะขอร้อง กินสักทีเถอะถือกล้องนานแล้ว ถือกล้องนานแล้ว สักทีเถอะ อืม อืม หน่อย
ตอนแล้วนะ
ขอบคุณพี่เมย์ที่เลี้ยงมื้อนี้ แกเป็นไปได้ว่า เป็นไปได้ที่เราเมารอบสอง เออ คือมันอร่อยจริงนะเว้ย ไป ไปตับหมูกัน มาแล้วจ้า แกอีกหนึ่งเมนูที่ฉันชอบในอันยองก็คือไก่ทอดจ้ะซึ่งครั้งนี้เขาก็ทอดมาให้เราราดซอสได้เองเลยจ้ะก็ราดมาแบบฉ่ำๆนี่
อร่อยมาก
อืม
ลองชิมดู
อืมคิดถึงมากอร่อยมากมันก็แบบด้วยความที่ราดซอสเองใช่ไหมมันก็ ฉ่ำจุยซี่
อร่อย
อร่อยแล้วแบบร้อนๆเลยเนาะ ร้อนๆจ้าร้อนๆจ้า ไก่ทอดร้อนๆจ้า
อืม อันนี้เนี่ย
อืมแล้วก็แบบซูมพอดีเลยนะ อร่อยป้าเพื่อนสาว
อร่อย
แกไม่ลองกินแบบเผ็ดแบบฉันหรอแบบใหม่แบบสับ <laughs> แบบใหม่แบบสับ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
เรากินน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มตัวที่สองจ้า อืม เนื้อแน่นมากแกฉันเหนื่อยว่ะ
เหนื่อยอะไรก่อน
ฉันเหนื่อยเหนื่อยกิน
น่าอ้วนเนาะ
เหนื่อยกิน
ตอนนั้นอ้วนเนาะ
อืมหน้าเธออ้วนเหรอนี่เลยฉันมีเอาไม่ใช่
โฆษณาเข้าสปอนสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ไม่ได้ สปอนเซอร์คารานะคะเบอร์นี้เลยอัมตอบเองทุกคน ฉันเหนื่อยวันนี้จริงๆนะที่มาถ่ายที่อันยองเนี่ยเราไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นเลยนะเดี๋ยวพอกินเสร็จอะไรทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันว่าพี่เมย์ให้กี่คะแนนอาร์มให้กี่คะแนนมินให้กี่คะแนนนะสำหรับที่อันยองเพราะว่าเราสามารถติดเตียนได้อย่างโปร่งใสเลยเพราะว่าเขาไม่ได้รีวิวออกมาแต่ถ้ารีวิวปุ๊บเราจะพูดว่า <laughs> หยอกหยอกเราก็จะพูดตามจริงหมดเลยนะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ขอกินก่อนเพราะว่าเราไปตักหมูมาเป็นรอบที่สามแล้วเออดู เห็นปะเราตักหมูรอบที่สามแล้วจะอร่อยไม่อร่อยก็ดูจากจำนวนที่ตักเอาอะไรอ่ะ
มันเปิดยังไงอ่ะ
ทายค่ะแฉค่ะแฉคนเปิดตู้ตู้ไม่เป็น
อันนี้ what is it
อันนั้นน่าจะเป็นวานิลลาแล้วก็ผสมช็อกโกแลตชิพ
ใช่เหรอ ใช่ช็อกโกแลตชิพเหรอเนี่ย
ใช่
ที่นาเอาอะไรอีกอ่ะสตรอเบอรี่แล้วกัน
ช้อนลา
อยากโดนช้อนแกงว่ะตึ๊ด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 
ตินาอ่ะ อ่ะ คือดีๆ โอเค อร่อยเลยเอออ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นๆแต่ฉันปวดท้องจังเลยอ่ะมีผลิตภัณฑ์อะไรแนะนำฉันไหมอ่ะ
นี่ ระดมพล
แม่เขาไม่ได้จ้าง แม่ต้องห้ามพูด พี่เมย์ อิ่มไหมพี่เมย์ พี่เมย์ไม่อิ่มหรอ โอ้ยพี่ทำไมพี่เมย์น่ารักจัง <laughs> เออพี่เมย์ดูดน้ำน่ารักมาก ไม่อาถามพี่เมย์อยู่จริงๆตอนนี้ ดูอาร์มในแว่นดูอาร์มในแว่นมินอิ่มปะ มาเดี๋ยวเราจะมาช่วงตัดสินละ
ไป ไปจ่ายตังค์
มาทุกคนตอนนี้เราก็ได้บินแล้วเราก็จะมาเป่ายิงฉุบกับพี่สาวเรากันว่าใครจะเป็นคนเลี้ยงมือนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีที่มันสากลที่สุดก็คือเป่ายิงฉุบจากใครใครแพ้ก็คือนี่จ้ะเหลียงหนึ่งสองสามหนึ่งสองแก ฉันแพ้ โอเคนึกว่าฉันพูดแล้วว่าฉันแพ้ฉันจะเลี้ยงโอเคเดี๋ยวมือนี้ฉันจ่ายให้ก็ได้จ้าเดี๋ยวเราเคลียร์ของกินที่เหลือให้หมดแล้วเราก็ไปเช็คบิลกันนะครับเพราะว่าก็จะบ่ายสองเลยเนาะแกคราวนี้ฉันก็ไปตักไอติมมาละล้างปากก่อนที่จะหมดเวลาจ้ะ อืม มะนาว นมหรือเปล่า แจก moment หนึ่งคิมิโนโตะนังโกเนี่ยนะ อร่อยมากอ่ะ <laughs> คนท้องนำขบวน แล้วเหมือนมากข้างหลังอ่ะเหมือนมาก เหมือนอะไรขนาดนั้นนะไปค่ะส่งลูกสาว ยิ้มหน่อย
ยิ้มเลย
<laughs> โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ดูสภาพตอนนี้มา เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกันว่าแต่ละคนหลังจากที่ไม่ได้กินมาสนานแล้วให้คะแนนอะไรยังไงบ้างนะคะทุกคนให้เท่าไหร่วันนี้ สำหรับอันยอง
สิบค่ะ
สิบค่ะโอเคสิบเต็มคุณแม่ล่ะ
เราให้แปดเพราะว่าเขากักน้ำโออิชิไปไม่ให้เรากิน
โอ้ยตอนท้ายใช่ปะ
เขามาตอนท้าย แดกจนจะอ้วกอยู่แล้วโออิชิค่อยมา
โอเคสำหรับเราเราก็ให้ที่เก้าละกันนะก็อีกหนึ่งคะแนนนั่นแหละก็คือ ไม่รู้ว่าน้ำมาส่งช้าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้เออแต่ว่าฟันเหลืองมากเลย <laughs> สำหรับเรานะเราให้ฟันเหลือง <laughs> โอ้โห แล้วถ่ายคลิปอยู่พอดีสละอาอาให้อยู่ที่เก้าคะแนนนะครับทุกคนเพราะว่ากินแล้วฟันเหลือง <laughs> คือเออก็มันดีทุกอย่างแล้วแบบมันก็ทำเป็นบุฟเฟ่ด้วยเนาะหลังจากตอนแรกที่แบบมันเป็น à la carte เออแล้วตอนนี้เขาแบบเป็นบุฟเฟ่แล้วตอนแรกมันสองร้อยกว่าบาทป่ะพี่เมย์สองร้อยเก้าสิบเก้าไหม
มันก็ขึ้นตาม
ใช่มันขึ้นตามเศรษฐกิจและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเปลี่ยนจาก à la carte เป็นอ่าบุฟเฟ่ไงเขาก็เลยขึ้นราคาได้คือไม่ติดก็คือดีมากดีทุกอย่างเลยนะฮะก็สดอร่อยดีแล้วก็จากที่เราแบบไม่ได้กินมานานแล้วแล้วเรากลับมากินอีกครั้งก็คือรสชาติยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังอร่อยทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็พนักงานก็บริการดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยทุกคนนะครับ ไม่ได้เจาะจงใครนะโอเค ครับก็อร่อยมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากมากินนะก็มากินได้นะครับที่อยู่ที่อันยองโคราชนะครับทุกคนก็ไปดูลิงก์ไปดูในเพจเขาอะไรได้แล้วอาร์มก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะอาร์มไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาไงเออนะวันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ดูนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาร์มด้วยนะครับแล้วก็สามารถไปติดตามช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายโชว์ไม่ต้องขับรถหน่อยโชว์เอามือออกจากพวงมาลัย โอเคบ๊ายบาย